สวัสดีครับ ผมโอม TOYOTA BEST สว่างแดนดินครับผม วันนี้ผมมีวิธีเปิดปิดฝากระโปรงรถที่ถูกวิธีมาบอกคุณลูกค้าทุกท่านครับ เริ่มต้นจากการเปิดฝากระโปรงรถก่อนนะครับ หลังจากที่เราปลดล็อกฝากระโปรงแล้ว เปิดฝากระโปรงรถครับ เราจะสอดมือเข้าไปหน้าฝากระโปรงรถด้านหน้าโลโก้ของรถ แล้วเราจะพบก้านที่เปิดฝากระโปรง ให้เราดันไปด้านซ้าย แล้วดึงฝากระโปรงขึ้น ใช้เสาเพื่อพยุงฝากระโปรงรถ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้ว เราก็จะทำการปิดฝากระโปรงนะครับ การปิดฝากระโปรงที่ไม่ถูกวิธี ก็คือการวางฝากระโปรงลงเบาๆแล้วใช้มือกดฝากระโปรงลงอย่างนี้ไม่ถูกวิธีนะครับ วิธีการปิดฝากระโปรงที่ถูกวิธี ก็จะทำการยกฝากระโปรงขึ้นเล็กน้อย แล้วเอาเสามาวางไว้ที่เก็บเสาให้เรานำฝากระโปรงห่างกับตัวรถประมาณหนึ่งคืบนะครับ แล้วก็วางลงไป นี่คือการปิดฝากระโปรงที่ถูกวิธีครับ สาระน่ารู้ดีๆแบบนี้ต้องที่ Toyota Best สว่างแดนดินเท่านั้น ขอบคุณครับว้าว